สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะกับไข่ดาวเล่าหวยนะคะ วันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูเจ้าแรกกันนะคะ เป็นของแอดไกรทองนะคะ งวดของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ของแอดไกรทองนะคะ ชุดนี้จะให้เป็นล่างตัวเดียวนะคะ ให้เลข เด่นสามนะคะ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด แปด นะคะ จับเป็นคู่ชุดสองตัวนะคะสำหรับเลขล่างให้ สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ หก แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ นะคะ แล้วก็แปดนี่ก็ให้เป็นเลขตัวเดียวนะคะ ใครที่ชอบเล่นแนวทางล่างนะคะ หรือเป็นเลขวิ่งก็ เก็บข้อมูลตัวเลขกันเอาไว้นะคะสำหรับเจ้านี้ของแอดไกรทองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของโค้งสุดท้าย นะคะ มาแล้วนะคะสามงวดวันที่ สามสิบ นะคะธันวาคม สองห้าหกสาม เอ่อให้เด่นบน ห้า กับ เก้า นะคะ คู่ชุดรวย ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด คู่ชุดรวยนะคะ เด่นที่เป็นเด่น เก้า นะคะเอ่อจับคู่ชุดได้แก่ เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะคะ สำหรับ เอ่อคู่ จับคู่ชุดสามตัวนะคะ บนนะคะ ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า แปด เจ็ด เก้า หก สี่ เก้า แปด นะคะ สำหรับเด่นล่างนะคะ ให้ ศูนย์ กับ สาม เนาะ คู่ชุดรวยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะคะ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก นะคะสำหรับเด่นบนนะคะ ให้ระวังชุดเบิ้ลนะคะ ห้าห้า กับ เก้าเก้า นะคะ และเด่นล่างนะคะ ให้ระวังชุดเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ กับ สาม สาม นะคะ นี่จะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะ ต่อมานะคะของเจ้านี้นะคะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ให้เด่นนะคะ เก้า กับ หนึ่ง นะคะ รางวัลที่หนึ่งต้องมีนะคะ เอ่อ ให้เลขเด็ดมาจับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะ เก้าสอง เก้าห้า ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า นะคะ สำหรับเลขท้ายสองตัวนะคะ ให้เลขเด็ดนะคะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกหนึ่ง และหก และ แปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ สำหรับใครที่ตามหาเลขเจ้านี้อยู่นะคะ ก็เก็บข้อมูลกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางหวยซองนะคะศิลาเลศนะคะงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ให้ข้อมูลหลักสิบนะคะ สี่สาม กับ เจ็ดสาม นะคะ เป็นชุดสองตัวเนาะ สี่สี่ สี่เจ็ด สี่ห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะคะ ที่เน้นจะเป็น สี่เจ็ด กับ เจ็ดสาม นะคะ สำหรับสามตัวนะคะ จับชุดมาได้แก่ หกสี่เจ็ด กับ หกเจ็ดสาม นะคะ ชุดคู่นะคะสองตัวหลักสิบเลขท้ายสองตัวนะคะให้ หกห้า กับ แปดห้า นะคะ แล้วก็เป็นชุดคู่สองตัวนะคะ หก เอ่อ หกหก หกสาม หกศูนย์ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก นะคะ ที่เน้นก็จะเป็น หกสาม กับ แปดสาม นะคะ นี่จะเป็นแนวทางของศิลาเลศนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหวยซองเหมือนกันนะคะแนวทางหวยซองปักหลักสิบล่างนะคะเลขล่างใครที่ชอบนะคะ ให้ เน้น สอง สี่ แปด นะคะใครที่ชอบเลข เลขล่างนะคะปักหลักสิบล่างนะคะก็ เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ต่อมานะคะเป็นของนิตยสารลาภลอยของเจ้านี้นะคะ ให้เลขสองตัวนะคะเด่น เจ็ดห้า สี่ห้า นะคะเขาบอกว่ามาชัวร์นะคะ เจ็ดห้า นะคะจับเป็นชุดคู่สองตัวนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด สี่แปด และ สี่สาม นะคะสำหรับชุดสามตัวนะคะได้แก่ ห้าเจ็ดสาม ห้าสี่สาม นะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะ ให้ แปดศูนย์ กับ หกศูนย์ นะคะเขาบอกว่ามาชัวร์นะคะ แปดศูนย์ นะคะไม่มั่วนิ่ม สำหรับชุดคู่สองตัวนะคะที่ให้มา แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด หกเจ็ด หกห้า หกหนึ่ง นะคะที่เน้นก็จะเป็น แปดห้า กับ หกห้า นะคะนี่จะเป็นแนวทางของนิตยสารลาภลอยของงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ค่ะช่วงนี้อากาศเป็นแบงบ่อยนะคะมีมลพิษขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะโชคดีเฮงๆนะคะเจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยสวัสดีค่ะ